เช็คยอด จ่ายบิล บริการ True ผ่านแอปพลิเคชัน ทรู iService ขั้นตอนง่ายๆ เพียงปลายนิ้วคุณสัมผัสไปพบประสบการณ์ดีๆ วิธีการเช็คยอด และจ่ายบิล True ค่ะ เมื่อคุณเข้าสู่แอปพลิเคชัน ทรู iService ในหน้าแรกจะแสดงยอดค่าบริการและการใช้งานค่ะ ซึ่งคุณสามารถเลือกดูยอดค่าบริการได้ทุก product บนแอป ทรู iService นี้ ทั้ง True Move H True Online และ True Vision ค่ะ หากหมายเลขใดมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีชมพู นั่นก็แสดงว่าคุณมียอดที่รอการชำระอยู่ค่ะ หมายเลขใดมียอดที่เกินกำหนดชำระ จะแสดงข้อความเกินกำหนดให้ทราบ หรือจะสังเกตแบนเนอร์ที่วิ่งอยู่ด้านบนก็ได้ค่ะ คุณสามารถแตะที่รูปสามเหลี่ยมเพื่อดูยอดที่เกินกำหนดชำระได้เลยค่ะ เลือกที่รายละเอียดบิล จะแสดงรายละเอียดยอดค่าบริการที่เกินกำหนดชำระ และแจ้งให้ทราบว่าเกินกำหนดชำระมาแล้วกี่วัน หรือถ้าหากคุณมีข้อสงสัยเรื่องยอดค่าบริการ คุณยังสามารถเลือกที่ดูรายละเอียดได้ในทันทีค่ะในหน้านี้ยังแสดงยอดที่รอการชำระพร้อมทั้งวันครบกำหนดชำระอีกด้วย ซึ่งเพื่อการใช้งานได้อย่างต่อเนื่อง ขอแนะนำให้คุณชำระค่าบริการภายในวันที่กำหนดนะคะ หากคุณต้องการชำระค่าบริการเฉพาะยอดที่เกินกำหนด ก็สามารถทำได้เลยค่ะ เพียงแตะที่เครื่องหมายถูกสีชมพูของยอดที่ยังไม่ถึงกำหนดชำระออก แอป ทรู iService ก็จะคำนวณยอดค่าบริการที่ต้องชำระเท่านั้นค่ะ เมื่อพร้อมแล้วแตะที่คำว่าจ่ายได้เลยค่ะ การจ่ายบิล True ผ่านแอปพลิเคชัน ทรู iService เลือกชำระได้ สอง ช่องทาง ชำระผ่านเงินสด True Money Wallet หรือบัตรเครดิต บัตรเดบิตที่ผูกกับบัญชี True Money ของคุณ คุณจะได้รับคะแนนจากบัตรเครดิต รวมไปถึงสิทธิพิเศษต่างๆ จาก True ค่ะ ตัวอย่างนี้จะเลือกชำระผ่านระบบ True Money โดยเลือกชำระเป็นเงินสดที่อยู่ในกระเป๋า True Money ค่ะ เมื่อกดถัดไปให้ใส่หมายเลขโทรศัพท์ที่ผูกกับบัญชี True Money ไว้นะคะ จากนั้นกดชำระ ซึ่งระบบจะแจ้งยอดเงินที่ต้องชำระทั้งสิ้นค่ะ รอรับรหัส โอ ที พี เพื่อยืนยันข้อมูลค่ะ นำเลข โอ ที พี ที่ได้รับทาง เอส เอ็ม เอส ใส่ลงที่ช่อง Enter โอ ที พี จากนั้นกด Verify ค่ะ เมื่อระบบรับชำระเงินเรียบร้อยแล้ว คุณสามารถเลือกรับข้อความยืนยันการชำระเงินผ่านทาง เอส เอ็ม เอส หรืออีเมลค่ะ และระบบจะส่งใบเสร็จรับเงิน ใบกำกับภาษีทาง เอส เอ็ม เอส หรืออีเมล ตามช่องทางที่เลือกรับใบเสร็จภายใน สิบห้า นาทีค่ะ กลับมาที่หน้าเมนูบิลและการใช้งาน เหลือเฉพาะยอดที่รอการชำระ หากยอดค่าบริการยังไม่อัปเดต แนะนำให้รีเฟรชหน้าจออีกครั้ง โดยการปัดเลื่อนหน้าจอลงค่ะ สำหรับยอดที่รอการชำระ ขอแนะนำให้คุณชำระค่าบริการภายในวันที่กำหนดนะคะ เพียงเท่านี้คุณจะมั่นใจได้เลยว่าไม่มียอดค้างชำระและใช้งานกับ True ได้อย่างต่อเนื่องเลยค่ะ